สวัสดีครับวันนี้สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้านนะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ ว่าด้วยการซ่อมบำรุงนะครับเรื่องรถตัดหญ้านะครับ เอ เทค คาริบาล นะครับด้วยการดูแล ดูแลทำความสะอาดไม่เพียงพอนะครับ ทำให้ หญ้าเข้าไปใน ในช่องดุมล้อนะครับ ทำให้ลูกปืนแตกนะครับวันนี้วันนี้ถอดไม่ออกแล้วครับ ถอดไม่ออกเลยก็เลย ใส่โซนิกมา สองสาม วันแล้วนะครับ อืมออกแบบมัน แน่นมากนะครับถอดไม่ออกเลย ขับก็ขับไม่ได้นะครับ พังสองคันเลยนะครับ รถคันนี้ออกแบบมา เอ่อสาย สายที่ดึง ไปกลับถอยเดินหน้าถอยหลังเนี่ยนะครับ ที่จริง น่าจะออกแบบให้มีขาขึ้นมาตรงนี้นะครับ นะครับให้ตัวนี้ ให้ตัวนี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ให้ตัวนี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ ไม่ต้องไปไม่ต้องไป ยกไปกับเพื่อนนะครับไม่ต้องยกไป นะครับแล้วทำกระเดื่องทำกระเดื่องโยกนะครับ ทำกระเดื่องโยกจากข้าง จากข้างหน้ามาข้างหลังเนี่ย มันมันทนกว่านะครับ รถคันนี้ <coughs> นะครับนี่ ยังไงมันก็อยู่ข้างหลังข้างล่างอยู่แล้วแต่ว่าเชื่อมขาให้มัน เชื่อมขาขึ้นมาให้มันยึดประคองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสายสลิงเนี่ยมันเสียง่ายขาดง่ายเหลือเกินนะครับรุ่นนี้ นี่ทำขายึดชุดนี้ตรงนี้มาแล้วก็ทำกระเดื่องโยก เท่าที่ใช้รถมา รถตัดหญ้ามาก็ แก้ไขหน่อยนะครับ เอ เทค ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นที่ใช้มาเนี่ย รุ่นนี้สายสายสลิงเยอะเยอะเกินไปนะครับ ว่าทำมาเพื่อขายอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอ้ยเท่าที่ผมดูแลมาก็ หนักหนาอยู่เหมือนกันนะครับมันทนไม้ทนมือ ไม่ทนไม้ทนมือเท่าไหร่นะครับ เพราะสายสลิงผมเปลี่ยนไปสองเส้นแล้วสามเส้นแล้ว มันจะเสียตรงสลิงนี่แหละครับ สลิงเนี่ยขาดขาดประจำ นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยสลิง เนี่ยสลิงอยู่ตรงนี้นะครับ สลิงตัวนี้ไม่ทนนะครับ เวลาท่านกระชากหนักๆขาดไปนะครับ โยกไปโยกมาโยกไปโยกมาเนี่ย มันจะทนอยู่ที่ขานี่ฮะ แต่ว่าถ้าทำมาชุดขาเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ก็ดีนะโยก โยกซ้ายโยกขวานะครับโยกมือ เพียงแค่เชื่อม ขาให้มารับกับไอ้ตัวนี้ นะครับ นี่คือผู้ใช้ที่ที่ใช้มาเป็นสิบสิบปีนะครับรถตัดหญ้าถ้ามันทนนะคนตัวเองตัวมันจะจะขายตัวของมันเองนะครับ ก็ มันจะเป็น Product ต้องต้องแก้ไขนะครับไม่รู้ว่ารุ่นหลังเขาแก้ไขหรือยังไม่รู้นะ แต่พอผมใช้แล้วโอ้ ค่อนข้างจะจะบอบบางเหลือเกินนะครับ อ้าว ยังไม่ถอดไม่ออกเลยเดี๋ยว ผมจะถอด หาอะไรมาเคาะออกก็ไม่ออกนะครับเนี่ยหนึบหนึบมากเลยไม่รู้มันแตกแบบไหน นะครับ คันนี้ส่วนคันนี้ คันนี้ก็สายพานขาดนะครับไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าสลิง สลิงเดินหน้าถอยหลังก็ แน่นมากนะครับ นี่นี่สายพานขาดนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเลย หมดแต่ทำทุเรียนนะครับ ดูแลกันไปนะครับทุเรียนกับรถตัดหญ้า ครับถ้าท่านใดใช้ เอ เทค คาริบาวอยู่ก็นะครับดูแลซ่อมบำรุงด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากนะครับการดูแลเรื่องเรื่องรถตัดหญ้านะครับ เอ เทค คาริบาวนะครับ สุชาติ สวนพูลเพชรก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ